วานนี้ค่ะประตูบ้านพิษณุโลกก็เปิดออกต้อนรับ 5 คณะที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีนะคะได้แก่คุณพันศักดิ์วินยูรัตน์ประธานที่ปรึกษาคุณสุรพงษ์สืบวงลีรองประธานที่ปรึกษาคุณสุภวุฒิสายเชื้อที่ปรึกษาอาจารย์ธงทองจานทรางสุก็เป็นที่ปรึกษาและอีกท่านหนึ่งคือคุณพงเทพเทพกาญจนาค่ะจริงๆคำสั่งแต่งตั้งมีมาตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ กุนซือทั้ง 5 ท่านนะคะเป็นที่ยอมรับของผู้คนในสังคมค่ะมีอำนาจในการวิเคราะห์เสนอแนะแนวทางเพื่อที่จะประกอบการดำเนินนโยบายให้กับรัฐบาลนะคะซึ่งก็สามารถที่จะเชิญให้ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจเอกชนมาพบชี้แจงให้ข้อมูลให้ความร่วมมือในการทำงานของคณะที่ปรึกษาได้ค่ะโดยมีสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้อำนวยความสะดวกโดยจะมีการประชุมกันทุกวันพฤหัสบดีนะคะที่บ้านพิษณุโลกซึ่งนายกก็บอกว่าอยากจะมาประชุมด้วยเบื้องต้นสิ่งที่คณะที่ปรึกษาเปรยๆออกมาก็คือเรื่องของมาตรการทางเศรษฐกิจค่ะจะช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่หนักหนาสาหัสอย่างมากในปีนี้การแก้หนี้ที่ได้ผลจะต้องทำอย่างไรก็คือคำตอบอยู่ที่การสร้างรายได้และการสนับสนุนการส่งออกของกลุ่ม SME ค่ะโดยโจทย์ที่นายกอยากจะทำก็คือ2 ปีเศษหลังจากนี้คนไทยจะต้องพ้นจากความยากจนเศรษฐกิจจะต้องมีทิศทางที่รุ่งเรืองกลับมาค่ะในรายการตอบโจทย์เมื่อคืนนี้ดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญ2ท่านนะคะเมื่อประธานสภาพัฒน์นั่งตำแหน่งที่ปรึกษาด้านนโยบายทางเศรษฐกิจเราจะมีความหวังได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ก็คงช่วยนายกได้นะครับในระดับหนึ่งเพราะว่าที่ระดับหนึ่งก็เพราะว่าบางเรื่องมันอยู่ในนอกการควบคุมของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์
ค่ะ
เรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้กับในบางเรื่องก็อยู่ในวิสัยที่เราจะทำได้
ค่ะ
เพราะในกรณีก็ดีฮะเพราะว่าการที่จะมีที่ปรึกษามันก็ทำให้แนวคิดเนี่ยนะครับของท่านนายกเนี่ยมีความหลากหลายแล้วก็มีลักษณะที่เรียกว่ามีการชัดนะฮะ
ท่านก็มือเก่านะครับ ขณะเดียวกันท่านเป็นนักวิชาการ ใช่ไหม
ค่ะ
ฉะนั้นแต่โจทย์เศรษฐกิจเนี่ยมันต้องอิงกับ real sector ขณะนี้มันต้องอิงกับ real sector นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ของ real sector ก็คือว่า อ่อนแอมาก
ค่ะ
นะคือเราพูดแต่ SME เนี่ยแต่ว่าอันที่จริงเนี่ยมันเจอหมดแหละครับรายใหญ่ก็เจอปัญหาแบบ ใหญ่ๆใช่ไหมนี่ใหญ่ๆฉะนั้นถ้าเราสังเกตเนี่ยหลังๆเนี่ยลงอุตสาหกรรมธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยล้มนะ
ค่ะ
ระดับหมื่นล้านล้มทั้งนั้นเนี่ยนะครับ
ที่คุมไม่ได้คือปัญหาในต่างประเทศส่วนที่พอจะทำได้และรัฐบาลได้เร่งทำไปแล้วเพื่อให้ GDP โตก็คือการเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านคนรากหญ้าค่ะในปีนี้เฟสแรกของการจ่ายเงินสดซึ่งแปลงมาจากโครงการเติมเงินดิจิทัลด้วยมูลค่า 145,000 ล้านบาท ส่วนย่อยของโครงการ 450,000 ล้านบาท ยังคงไม่ชัดนะคะว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนเป้าหมายได้หรือไม่ เพราะนี่คือเฟสแรกที่เลือกจะจ่ายให้ก่อนค่ะ แต่โครงการของไทยใหญ่มากนะคะ และครอบคลุมฐานรายได้ที่รัฐได้ขีดเส้นเอาไว้ก็คือ 70,000 ต่อเดือน ฉะนั้นเมื่อเราลองเทียบกับประเทศอื่น ๆ ที่มีมาตรการแจกเงินในปีนี้กันนะคะ ดูเหมือนสิ่งที่ไทยทำจะมีทั้งมิติที่เหมือนและต่างกับหลาย ๆ ประเทศค่ะ ประเทศล่าสุดค่ะคุณผู้ชมที่เพิ่งจะประกาศการแจกเงินสดให้กับประชาชนก็คือประเทศจีนค่ะ การแจกเงินสดเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจขนาด 1 ล้านล้านหยวน เศรษฐกิจของจีนโลกจับตาดูอยู่แล้วนะคะ พอจีนประกาศใช้มาตรการแจกเงินสดให้กับประชาชน กลุ่มยากจนและคนกำพร้า ก็เลยยิ่งถูกจับตามองค่ะ แต่จีนยืนยันว่านี่คือการจ่ายเพียงแค่ครั้งเดียวแบบให้เปล่า เพียงแต่ตัวเลขที่ตรวจสอบกันตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ชัดว่าจะแจกให้คนละกี่หยวนกันแน่ตีเป็นเงินบาทสักกี่บาท เพียงแต่ว่าในแง่ของการจัดการเนี่ยท้องถิ่นแต่ละแห่งเขาจะเป็นคนไปแจกเงินให้กับกลุ่มเป้าหมายค่ะ ทีนี้ก็มีการวิเคราะห์จากสำนักข่าว CNA ค่ะว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการที่ควบคู่กับการกระตุ้นเศรษฐกิจภาพใหญ่ การโยนเม็ดเงินลงไปในตลาดอสังหาริมทรัพย์ การลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่อยู่อาศัย หวังให้ GDP ของจีนโตให้ได้ 5% ตามเป้าค่ะ แม้ว่าเงินสดจะช่วยปากท้องคนจนได้ แต่ก็ยังคงมีความกังวลว่าเมื่อแจกไปยังประชาชนแล้วเนี่ยเงินสดจะถึงมือประชาชนอย่าง 100% หรือไม่ค่ะ ตอนนี้ท้องถิ่นอย่างนครเซี่ยงไฮ้เขาก็ขยับแล้วนะคะ ที่นี่เป็นมหานครทางเศรษฐกิจของจีนค่ะ ได้จัดสรรงบประมาณราวๆ 500 ล้านหยวน หรือราวๆ 2,300 กว่าล้านบาททำเป็นบัตรกำนัลหรือว่าคูปองค่ะ ให้คนที่นั่นไปใช้กินดื่มอยู่ในร้านอาหารเข้าพักในโรงแรม เป็นส่วนลดภาพยนตร์หรือการเล่นกีฬาค่ะ แต่แจกเป็นคูปองดิจิทัลค่ะ ผ่านทาง แอปพลิเคชัน WeChat นะคะ ซึ่งจะเรียกกันว่า WeChat Pay นั่นเองเพื่อที่จะกระตุ้นการใช้จ่ายสำหรับประชาชนค่ะ ส่วนที่ประกาศมาก่อนหน้านี้ก็คือสิงคโปร์ค่ะ สิงคโปร์เนี่ยประกาศแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจมาก่อนไทยนะคะ แต่ก็เป็นที่รับรู้รับทราบกันดีว่า ถึงแม้สิงคโปร์จะเลือกใช้วิธีการแจกเงิน แต่เขามีเงื่อนไขที่สำคัญค่ะ ก็คือจะต้องแจกให้กับคนที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปค่ะ และเงื่อนไขที่สำคัญที่นักเศรษฐศาสตร์เขาชื่นชมกันก็คือ รัฐบาลสิงคโปร์กำหนดให้คนที่ได้รับเงินไปแล้วเนี่ยจะต้องไปพัฒนาตัวเองค่ะ จะต้องไปสมัครเข้าคอร์สอบรม เพื่อที่จะฟื้นฟูทักษะสร้างขีดความสามารถที่มันสูงขึ้น เพราะนั่นหมายถึงเงินก้อนนี้ที่แจกลงไปจะทำให้คนสิงคโปร์มีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังมีประเทศที่แจกแบบให้เปล่าเหมือนกับไทยด้วยนะคะสำหรับปีนี้ก็คืออาร์เจนตินาค่ะ เขาพุ่งเป้าบรรเทาเงินเฟ้อให้กับผู้มีรายได้น้อยและผู้ที่ได้รับบำนาญนั่นเองนะคะทีนี้ก็เป็นหลักคิดการเปรียบเทียบกันค่ะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าในช่วง 13 ปีที่ GDP ของไทยโตได้ 2 นิดๆไม่ถึง 3% ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยไทยก็ดำเนินนโยบายด้านการคลังแบบให้เปล่าลดแลกแจกแถมมาในทุกยุคทุกสมัยของรัฐบาลนะคะความกังวลก็คือว่าคนจะเสพติดหรือเปล่ารัฐบาลเงินหมดแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาแจกให้อีกถ้าคนยังต้องการนโยบายในลักษณะนี้จะทำให้ขาดโอกาสในการพัฒนานโยบายอื่นๆที่มันมีผลในเชิงบวกกับเศรษฐกิจของประเทศหรือเปล่านั่นทำให้ไม่แปลกค่ะที่ผู้คุมนโยบายการเงินของประเทศอย่างธนาคารแห่งประเทศไทยจะต้องยืนอยู่บนความเป็นอิสระแล้วอาจจะเห็นต่างกันเพื่อความมั่นคงในระยะยาวแต่ในขณะนี้ไทยเองต้องการจะเดินไปด้วยกันทั้งปัญหาระยะสั้นระยะยาวอยากจะเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนเพราะนี่คือโจทย์ใหญ่ที่ต้องคิดร่วมกันค่ะเราจะให้คนที่เป็นผู้มีรายได้น้อยรอดจากปัญหาความอดอยากความยากจนที่ถูกมองว่าเป็นเรื่องระยะสั้นและมีโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่แข่งขันได้ บนการเงินการคลังที่มีความมั่นคงระยะยาวได้อย่างไรคะ
มองว่าที่มันเกิดวิวาทะก็เพราะว่าทุกแห่งนะครับในด้านรัฐบาลก็การคลังเนี่ยมักจะมีความรู้สึกจะสั้นหรือยาวเนี่ยก็คือการใช้จ่ายพอใช้จ่ายปั๊บเนี่ยนะครับแบงก์ชาติเนี่ยทำหน้าที่การเงินจะทำหน้าที่มีการลักษณะมาดูพอมาดูปั๊บเนี่ยเขาจะต้องป้องกันว่าเฮ้ยไอ้ที่มันใช้จ่ายเนี่ยจะมีประเด็นปัญหาในอนาคตไหมที่เราบอกที่มาของ การมองยาวเพราะพอเขามองปั๊บเขาจะมองลักษณะที่กว้างขึ้นพอกว้างขึ้นก็จะมองให้เศรษฐกิจโลกกับเศรษฐกิจไทยเป็นยังไงบ้างให้ตรงนี้ไปได้ดีไหมสองเงินเฟ้อจะมีกลับมาใหม่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับไอ้ตอนนี้เราบอกว่าไม่เป็นปัญหาเรื่องดิจิทัลเนี่ยจะมีประเด็นหรือไม่กับตัวที่3ในการลดดอกเบี้ยอย่างที่ตะกี้พูดลดดอกเบี้ยปั๊บเนี่ยด้านหนึ่ง ถ้ามันมีบางส่วนว่าให้คุณลดปั๊บเนี่ยคุณกู้มามัน fix เพราะฉะนั้นแต่ว่าจะลดแต่ที่เขากลัวคือว่าหนี้ครัวเรือนออกมาที่ตรงนี้
มันก็ทางเศรษฐศาสตร์ก็มีสั้นกลางยาวใช่ไหม
ค่าแรงได้ไหมคะ
ค่าแรงก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าค่าแรงมันมี side effect เยอะใช่ไหม คราวนี้ถ้าพูดถึง Quick Win นะ Quick Win Policy ดีกว่าเพราะมาตรการเฉพาะหน้านะครับ มาตรการเฉพาะหน้าก็ต้องเห็นโจทย์คือ ขณะนี้เนี่ยเราจะต้อง ภาคธุรกิจก็ดีเอกชนครัวเรือนก็ดีเนี่ยมันมีปัญหาสภาพคล่องที่เราใช้คำว่าหนี้ครัวเรือนหนี้ครัวเรือนมันตามมาด้วยหนี้ครัวเรือนไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือหนี้ครัวเรือนสูงและทำให้สภาพคล่องหรือเงินในกระเป๋า มันหายไปหรือมันไม่มี
มันหายไป ค่ะ
มันก็ไม่เกิดการใช้จ่ายพอมันไม่มีการใช้จ่ายมันก็ไม่มีการผลิตซ้ำ นะขายซ้ำผลิตซ้ำเกิดการจ้างงานใช่ไหมไอ้นี่ประเด็นใหญ่เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ย คุณต้องให้ออกซิเจน
ถ้ารายได้ไม่เพิ่มเรื่องใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้ล่าสุดค่ะ ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียหรือ ADB ยิ่งให้ข้อมูลเตือนไทยในทางที่น่ากังวล ปรับประมาณการ GDP ในปี 2567 ของไทยจะโตลดลงอีก 0.3% เหลือ GDP แค่ 2.3% เท่านั้น ปีหน้าค่ะก็ยังโตไม่ถึง 3 อยู่ที่ 2.7% เท่านั้นสาเหตุหลักๆที่ไทยเป็นชาติเดียวในอาเซียนที่ถูกปรับ GDP ลดลง ก็เนื่องมาจากการลงทุนภาครัฐที่ไม่ค่อยเกิด แล้วก็ล่าช้ารวมไปถึงการส่งออกที่ฟื้นตัวได้ช้าด้วยค่ะ